สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกำจัดเพลี้ย และหนอนนะครับที่ชอนใบต้นมะนาวนะครับ ตอนนี้นะครับมะนาวเริ่มจะมีหนอนนะครับ หนอนมากินใบนะครับเนื่องจากตอนนี้มะนาวแตกของเราแตกยอดอ่อนนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ครับ ยอดอ่อนของเขาจะโดนหนอนกินนะครับนี่ครับมีหนึ่งตัวครับ ใบอ่อนนะครับยอดอ่อนและใบอ่อนจะโดนหนอนกินนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ครับเขาจะมีหนอนกินนะครับนี่จะเป็นมูลของหนอนนะครับที่เขาถ่ายทิ้งเอาไว้นะครับตอนนี้เริ่มมีหลายตัวครับ นี่ครับ ตรงนี้มีสองตัวนะครับหนอนตัวเขียวแล้วก็ หนอนผีเสื้อนะครับ จะเป็นหนอนตัวเขียวและหนอนผีเสื้อนะครับเริ่มมากินยอดอ่อนของมะนาวนะครับ วันนี้เราจะมาใช้จะมาแนะนำสูตรแบบง่ายๆนะครับที่เราใช้ในการใช้ฉีดพ่น หนอน หนอนแมลงเพลี้ยแล้วก็มดนะครับที่ขึ้นต้นมะนาวของเรานะครับนี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ที่ยอดมะนาวนะครับ จะมีหนอนนะครับ กินยอดมะนาวของเราอยู่นะครับกินจนเกลี้ยงเลยครับวันนี้เราจะมาใช้ สูตรแบบง่ายๆนะครับในการกำจัด เพลี้ยกำจัดหนอนกำจัดแมลงที่อยู่ต้นมะนาวนะครับโดยการที่เราจะใช้แค่ผงซักฟอกนะครับ อันนี้ที่สวนน่ะสวนผลไม้ลุงต้นนะครับเราได้ใช้ในการฉีดพ่นหนอนเพลี้ยและแมลงที่สวนอยู่นะครับถือว่าได้ผลดีเลยครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งตัวครับตัวสีเขียวครับ เขาเริ่มกัดกินแล้วก็ดูดน้ำเลี้ยงที่ก้านนะครับแล้วก็ กัดกินยอดนะครับ เราจะมาใช้ สูตรแบบง่ายๆเลยนะครับ เราจะใช้ สูตรที่เราใช้ก็คือผงซักฟอกหนึ่งช้อนนะครับต่อน้ำสี่ลิตรนะครับ ฉีดพ่นไปทุกเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะฉีดพ่นกันเลยนะครับแล้วเราทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วเรากลับมาดูกันนะครับว่าได้ผลแค่ไหนครับ เราจะต้องทำการฉีดให้ให้ทั่วเลยนะครับทั้งด้านบนอของใบต้นมะนาวนะครับแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ เพราะว่าเพลี้ยและหนอนเพลี้ยเขาจะอยู่ด้านล่างใบนะครับ ส่วนหนอนเขาจะอยู่ด้านบนของใบนะครับและส่วนหนอนตัวเขียวนะครับเขาจะอยู่ที่ก้านนะครับ อยู่ที่ก้านและยอดนะครับเพื่อดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ดูดกินใบและน้ำเลี้ยง ของต้นมะนาวเรานะครับ เราจะทำการฉีดให้ทั่วนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่าง เพื่อจะได้กำจัดได้หมดทั้งหมดนะครับ เพลี้ยเขาจะอยู่ด้านล่างใบนะครับ เป็นส่วนใหญ่ เพลี้ยเกิดจากมดนะครับ มดเป็นตัวตัวนำพาเพลี้ยนะครับ ถ้าเรามีมด เพลี้ยก็จะกระจายไปทั่วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะกำจัดอันดับแรกคือมดนะครับ ส่วนหนอนนะครับ หนอนเขาก็จะเกิดมาจาก การวางไข่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกำจัดเขานะครับ ไม่งั้นเขาจะกินยอดอ่อนเขาจะกินยอดอ่อนของมะนาวหมดนะครับ ฉีดให้ทั่วนะครับ การฉีดควรจะฉีดในช่วงเช้านะครับ เพราะว่าผงซักฟอกจะมีสารจับใบนะครับทำให้ หนอน ทำให้หนอนมดและเพลี้ยนะครับ ตายได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราฉีดพ่นไว้นะครับ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วเราเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับว่า จะได้ผลขนาดไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผ่านไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ที่เราฉีดพ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่าจะได้ผลขนาดไหนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ หลังที่จากที่เราฉีดทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราจะเห็นว่าหนอนสีเขียวนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตายแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ นี่ครับหนอนสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็ตายแล้วเหมือนกันครับ นี่ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นหนอนสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ก็ตายเรียบร้อยครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นหนอนสีเขียวนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นหนอนอ่าตัวนี้จะเป็นหนอนสีเขียวนะครับ ตายเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ฉีดพ่นไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ได้เห็นผลนะครับว่า สามารถกำจัดหนอนสีน้ำตาล หนอนผีเสื้อ แล้วก็หนอนตัวเขียวได้นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้เป็นสูตรที่ ทุกบ้านมีอยู่แล้วนะครับ ผงซักฟอกนะครับ ใช้ผงซักฟอกในการฉีดพ่นนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะครับ โดยการใช้อัตราส่วนอยู่ที่ผงซักฟอกหนึ่งช้อนต่อน้ำสี่ลิตรนะครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้ดูนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ